น่ารักเป็นไงบ้างน้อง
อ่าสวัสดีครับน้องชายน่ารักเป็นไงบ้างวันนี้
ก็เที่ยวใหญ่เหมือนกัน
เต็มที่แล้วนะ
ครับ
เขาเขาใหญ่มากไหมใหญ่มากไหมมันมันทำให้เราชกยากไหม
ครับ
ออกอาวุธอะไรมันมันไม่ค่อยถนัดใช่ไหมครับ
ครับผม
เออพอพอเบียดปะทะไปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็ต้านไม่ไหวครับ
คือเตะเขาเนี่ยเขาเขาไม่สะเทือนเลยใช่ไหมครับ เออ จริง ๆ เวทนี้เนี่ยมันมันเป็นเวทของเราเลยไหมฮะร้อยยี่หกเนี่ย
ครับ ครับ
แต่แต่คู่ชกเขาใหญ่ไปเนาะ
ครับผม
เออ
ฟันศอกเขาก็เหนียวนะ
ครับ
อืมรู้สึกเลยรู้สึกได้เลยไหมว่าทำอะไรเขาไม่ไม่สะเทือนอะไรเลย
ครับผม
ใช่ไหม
ซ้ายก็ติเข้าหลายเม็ดครับแต่ก็
เออก็ทำได้ แต่เขาไม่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 มีอาการอะไรใช่ไหมฮะเออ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 
ทำจนท้อไงนะ
เออทำท้อ
น่ารักพิกัดเท่าไหร่ครับ ถ้าว่าใช้ไฟต่อไปนี่
ก็เท่านี้แหละครับ
ยี่หกนะ
ครับ
อืม
คุยอะไรกับแฟนทางบ้านหน่อย
เออ
ครับก็ขอโทษด้วยครับไปนี้ก็
เออเหมือนเหมือนเหมือนมียก
ผ่าน
ยกขึ้นยกห้าเนี่ยเหมือนมีอัดฉีดให้เราล้านหนึ่งเลยใช่ไหม
ครับครับ
เออ แต่ว่ามันเรี่ยวแรงมันก็ไม่เหลือแล้วเนาะ
ครับผม
อืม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 
ก็ขอโทษทางบ้านครับ
อ่าวันนี้ขอบอ่าอยากจะพูดอะไรกับใครบ้างไหม
ครับก็ขอโทษ เสียเนาเสียโบ๊ท
ครับ
เสียจอโต้งครับ
อืม
แล้วก็ เอ่อหัวหน้าค่ายเอาวิมลศรีครับ
แฟนมวย อืมอืมอืม
ขอโทษนะครับอันนี้ก็
อ่าไม่เป็นไรเนาะเต็มที่แล้วกลับไปทำฟอร์มใหม่
ครับผม
แล้วค่อยว่ากันใหม่ไฟต์หน้าเนาะอ่าโอเคขอบคุณครับ
ใจให้ครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาดูคนชนะกันบ้างครับธงน้อยครับได้แชมป์ไป ก็ต้องบอกว่ามาเบียดมาฆ่า แล้วก็สามารถเอาชนะน่ารักไปได้ครับ
อ๋อกำลังออกรายการ
สจเรียกฉีดสองหมื่นครับ
พี่บอลเยอะหน่อย
ที่เด็ดเรา
พอพี่บอลเยอะหน่อย
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวคุยพี่มอนก่อนดีกว่าคุยคุยน้องมวยอ่ะพี่บอล
พี่มนต์เป็นเป็นไงบ้างครับ ครับก็
เกมวันนี้
น้องมันตั้งใจอยู่แล้วไฟต์นี้ตั้งใจแต่เราชนะเขาเนี่ยอาวุธเราไม่ได้ชนะนะเราชนะความใหญ่
โอ้ใหญ่
ครับเราใหญ่เพราะอย่าเราเบียดไปเบียดไปเนี่ยเขาทีเราเขาสองเราทีเขากระเด็นเราตีนฝ่าเราก็กระเด็น
อ่าฮะแต่ว่าเวทนี่โอเคอยู่ไหมพี่พี่บอล
ต้องถามเขาโอเคครับต้องถามน้อง น่าจะโอเคเพราะ
ร้อยยี่หกยี่สิบเจ็ดยี่แปดได้
เพราะตอนเนี้ยผมลงมาคุมเองเช้าวิ่งเย็นวิ่ง แล้วก็มันเลยเนื้อตัวมันเลยรัดถ้าเขาซ้อมกันเอง ผมบอกแล้ว วันเนี้ยชนะอย่าคิดถึงผม เพราะว่าผมเที่ยว ผมเที่ยวเช้าเที่ยวเย็นโอ้ยไม่ไหวนะมันไม่ไหว แต่พอชนะไม่เหนื่อยแล้วต้องคิดถึงผมจริงป่ะอ่าต้องคิดถึงผม
ทำสำเร็จได้เชฟเส้นที่ไหนเส้นที่สองเหรอเส้นที่สองเป็นไงบ้างน้องวันนี้เส้นที่สอง
ก็ดีใจครับ สมหวังครับ ตั้งใจ
สมหวังเลยนะ รอบนี้น่าจะเฟี้ยวฟ้าวขึ้นกว่าเดิมนะ
ครับครับ
ร่างกงร่างกาย เป็นไงบ้างได้เก็บชัยชนะไปอีกไฟต์หนึง
ใช่ครับ
มีเงินอัดฉีดเท่าไหร่กี่หมื่นกี่
สองหมื่นครับสจเล่ขอบขอบคุณ
แล้วก็แล้วก็ได้
ขอบคุณสจเล่หน่อย แล้วก็นาชาน
อาจารย์สจเล่ครับที่สนับสนุน
ค่าค่าเข็มขัดมีไหม
นี่นี่เอ้ยนี่ค่าเข็มขัดฟังก่อนนะนี่
ห้าหมื่น
เฮ้ย ฟังนะ เนี่ยเดี๋ยวเออห้าหมื่นแต่ก็มีค่าดำเนินการหนึ่งหมื่นเหลือสี่หมื่นเดี๋ยวเขาจะโอนเข้าไปที่น้ำมนต์
แล้ววันจันทร์จะโอนให้เข้าบัญชีทั้งหมด
อ่า เหลือสี่หมื่นนะ ไม่ได้ห้าหมื่นนะเป็นเป็นพยานด้วยนะเรื่องเงินเรื่องทอง
ค่าค่ากรรมการอะไรพวกนี้อ่ะ
เออเดี๋ยวไงเดี๋ยววันน้ำมนต์ทำไมเหลือสี่หมื่นน้ำมนต์ตายเลยเสียชื่อ
แล้ววันนี้เกมการชกวันนี้นี่ มันกดดันอะไรยังไงบ้างไหม
ก็ต้นๆก็กดดันครับ เพราะว่า
อ่า
น้องเขาก็ฝีมือครับมีแข้งซ้าย
อ่า แล้วเรามั่นใจช่วงไหนเป็นพิเศษไหม
ก็ยกเขาเวลาเขาโดนเราแล้วเขากระเด็นครับ
อ๋ออ่า วันนี้
เราโดนเขาเราเราทนได้ครับ
วันนี้ อ๋อเราโดนเราทนได้
เขาเขาโดนใหญ่เราใหญ่ด้วยเขา
วัน ครับ มีครอบครัวยังอะ
อะไรนะครับ
มีครอบครัวยังครอบครัวครอบครัวมียัง
มีครอบครัวหรือยัง
อ่าโสดครับยังไม่มีแฟนครับยังยังยัง
ฮะ เอ้ยยังโสดอยู่อ๋อฝากขอบคุณใครบ้างเนี่ยอ้าวเข็มขัดเส้นเนี้ย
ก็ฝาก ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ
อ่า
เอ่อลูกพี่เสียตีปาโจน้ำมนต์ครับ
อ่า
เอาเลย
ที่สจเล่ที่สนับสนุนเบื้องหลังความสำเร็จธงน้อยมาตลอดครับ
อ่า อ่า โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ